ดีหนังเรื่องนี้ก็คงไม่มันดิเอาดิยอมตาย เพื่อคุณทำไม่ได้ผมก็ได้แค่นี้ดิเนี้ยดิฉันมีโลกของ ฉันไม่รู้ว่าที่เราจะ ได้รักกันอยากขายดี ต้องมีไว้รักและฉัน ก็รู้ฉันมันแค่วายรัก
วายร้ายเหรอนั่น ไม่รู้ซุปเปอร์แมนไอ้เหี้ย
สู้จะรักแค่ไหนก็คงอ่ะชวนชวน พี่มาร์ตี้มาเต้นหน่อยเร็ว
เนี่ยวายร้ายโอ้โห
ร้ายแค่เพียงได้
โอ้โห โอ้
ฉันก็ต้องตาย หันพี่ปาร์ตี้หันมาเร็ว จบแล้วสำหรับเรื่องร้าย นั้น
อโพสค่ะ
ไป ไหนไป คุณคือซายไว้เด้อคุณคือซายวอล์กเกอร์คุณคือซอมทูเปอร์คุณคือแรปเปอร์ลิน เส้นทางของเราไม่มีวันประจบกันมันคือใจเราที่ไม่มีวันย้อนกลับมากันอีกโอเค ตัวร้ายกับนางเอก
เอาเอเบ๊
ผมเลวและผมก็เกเร Anyway we in different world girl เธอมีโลกของเธอฉันมีโลกของฉัน
ทำไมโลกเราไม่เท่ากันอะ
เราไม่รักกันแค่ดีต้องมีวายร้าย ก็เรียว วายร้ายก็แค่นั้นสู้จะรักแค่ไหนก็คงต้องตาย
ผู้แสงสวยมากเลยตอนนี้
ใจไปทุกครั้งยอมเป็นวายร้ายแค่เพียงได้มองหน้าเธอสุดท้ายฉันก็ต้องตาย
ร้อนมากร้อนมาก ต้องต้องส่งไปข้างหลังนิดนึงครับนี่
ก็มันเป็นแค่นิยาย
แต่ว่าหุ่นนมโผล่
ขอโทษครับผม คุณจะโทษใครได้ นี่คุณจะไม่อายตาแดง อาย baby don't cry ไม่ดีมันน่าเสียดาย Let me hit you one more time make you smile You should be mine
มาเล่นกับเงาดีกว่าครับผม
มาครับผม วันนี้นะครับเรามาเล่าตำนานของ เอ่อ
วายราย ไม่ได้ครับอย่างนั้นไม่ได้ เป็นงูเป็นงูเป็นงู
ตอนนี้นะครับเราจะชู ไอ้นิ้วนางนะครับผมนิ้วนาง
งูเป็นงู
ครับงูจะมาสู้กับหมานะครับ
ว้าว ชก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 
นี่ตัวอะไรข้างบน
ผีเสื้อ
เรียกดูงูเอ๊ะข้ามาข้าปิดเพลงนี้ปิดเพลงนี้เอาไป
โอเคครับผมวันนี้มามามาเล่าตำนานของเอ่อ
เรามา เอ่
เอ่อ
อ
งูผู้ฆ่าหมานะครับ หรือว่าหมาผู้ฆ่างูครับ
หมาผู้กินงูเห่าอย่าง
ครับผมนี่ครับเป็นหมาน้อยน่ารักตัวหนึ่งนะครับ
The Pirates of the Caribbean ครับผม
ครับ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วครับเราก็มีสุนัขตัวหนึ่งครับชื่ออะไรครับ
ครับ เอ่อเอ่อกรูมึงมึงเป็นใครนะ
กูปรี
โอเค โอเคครับผมเออตอนนี้เป็นหมาหรือกูปรีนะ
กูปรี
เป็นหมาชื่อกูปรีนะครับ ก็ วันนี้นะกูปรีก็มาเดินเล่นแถวตลาดนะครับผม
ครับผมในท่าเดินฮะ
อ่านี่ครับเป็นหมาเวฟครับผมเป็นหมาผสมมังกรนะฮะ
ครับผม
ก็
เขาไปทำอะไรฮะ
หมาก็มาเดินหาของกินครับ
ครับแล้ว
แล้วเขาก็ไปเจอกับ
ผีเสื้อครับผม
ผีเสื้อตัวน้อยๆครับมาเกาะตรงจมูกหน่อยครับผมอาเต้ เขาก็โอ้ เล่นอะไรกันวะเนี่ย เหมือนอนุบาลเลย โอ้ยครับผมหมาก็ไปเจอกับสัตว์ร้ายตัวหนึ่งครับ เป็นเอ่อ
คือ
เอ้ยตัวอะไรอ่ะเฮ้ยยืด
มีคนตึง
อย่างนี้ก็ได้เหรอ เอ็ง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 
ผมยังไม่จบครับผม
ไม่เป็นไรครับ มาฟื้นได้ครับ
เรายัง
โอเคครับเรามีหมาตัวใหม่ครับผมเปลี่ยนหมานะครับหมาตัวใหม่มาครับ
แค่นี้เหรอ วิ
เฮ้ยมาเล่นหมาเร็วไหน
นางอินเดียว่ะ
ไหนมาเร็วคิปรี
ว่าไงจ๊ะ
มาเร็ว ตอนนี้เป็นหมาแล้ว เอ่อ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
เหมือน
ไหนภาคดีไหนภาคดี
สวัส สวัสดี
สวัสดีผมชื่อ
ผมชื่อ
สเน
เหมือนนะเหมือนว่ะ
สนาเก
เฮ้ยแล้วนายมาทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยว่าไงเหรอ อ้าว
เรามา หา หาผู้หญิงผมแดงคนหนึ่ง
สองวันผ่านไป
มันยังคุยกันไม่จบเลย
มึงพูดเป็นหมาดิแล้วพูดเป็นหมาเสียงน่ารักน่ารักหน่อย
ฮัลโหลเอ้ย ฮัลโหลเอ้ย